เคยสงสัยกันไหมครับว่าโลกดิจิทัลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันแน่ ชื่อของ Claude Shannon อาจจะเป็นชื่อที่หลายคน อืม ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่จะบอกว่าผลงานของเขานี่แหละครับ คือรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่อีเมลที่เราส่งไปจนถึงวิดีโอที่เรากำลังดูกันอยู่นี่เลย นี่เลยครับ คือคำถามที่เป็นเหมือนโจทย์ใหญ่ในชีวิตของแชนนอนเลย เขาอยากจะหาคำตอบให้ได้ว่า เราจะส่งข้อมูลจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้แบบเป๊ะๆไม่มีผิดเพี้ยนเลยได้ยังไง ในโลกที่มันมีแต่สัญญาณรบกวน มีแต่ความไม่แน่นอนเต็มไปหมด ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นคำถามที่ท้าทายมากๆเลยนะครับในยุคนั้น เอาละครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็จะไล่ไปตามนี้เลยครับ เราจะเริ่มตั้งแต่การเป็นสถาปนิกผู้สร้างโลกดิจิตอลไปดูกันว่าเขาค้นพบตรรกะจากสวิตช์ไฟฟ้าได้ยังไง แล้วแนวคิดเรื่องบิตมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง จากนั้นเราจะไปดูตัวตนอีกด้านที่น่าทึ่งของเขา และสุดท้ายคือโลกที่ถูกสร้างขึ้นจากรหัสที่เขาทิ้งไว้เป็นมรดกให้กับพวกเรา โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลย Claude Shannon เนี่ยนะครับเขาเป็นทั้งนักคณิตศาสตร์ วิศวกรไฟฟ้า แล้วก็เป็นนักถอดรหัสชาวอเมริกันด้วย คือเก่งมากๆ จนได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งทฤษฎีสารสนเทศเลยทีเดียว ซึ่งโอ้โห เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับชนอนก็ฉายแววแล้ว เขาชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวิทยุหรือเครื่องบินจำลอง แล้วไอ้ความชอบเนี่ยแหละครับ ที่ผลักดันให้เขาเรียนจบ คว้าปริญญามาทีเดียว สอง ใบเลยนะ ซึ่งเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือตอนที่เขาตัดสินใจไปเรียนต่อที่ เอ็ม ไอ ที นี่แหละครับ แล้วพอมาถึง เอ็ม ไอ ที นะครับ โอ้โห ที่นี่แหละคือที่ที่เขาได้สร้างผลงานระดับ Masterpiece ขึ้นมาเลย มันคือวิทยานิพนธ์ปริญญาโทของเขาเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งหลายคนถึงก็บอกว่า นี่คือหนึ่งในวิทยานิพนธ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ ทีนี้ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ครับชานนอนเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าไอการทำงานของวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันมีแค่ สอง สถานะเอง คือเปิดกับปิดใช่ไหมครับ แล้วเขาก็มองว่า เฮ้ย มันเหมือนกับตรรกะของพีชคณิตแบบบูลเลยนี่นา ที่มีแค่จริงกับเท็จ คือมันเป๊ะกันเลย เขาสามารถเชื่อมสองเรื่องที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลยเนี่ย เข้าด้วยกันได้สำเร็จครับ อาจจะมีคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วพีชคณิตแบบบูลมันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือคณิตศาสตร์ของเหตุผลนะครับ เป็นระบบที่ใช้คิดอะไรเป็นตรรกะ โดยมีแค่ สอง อย่างเท่านั้น คือจริงหรือเท็จ หรือถ้าเห็นภาพชัดๆเลยก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ นั่นแหละครับ แล้วรู้ไหมครับว่าไอเดียแค่เนี้ยมันเปลี่ยนโลกเลยนะ เพราะมันคือรากฐานของคอมพิวเตอร์ดิจิทัลทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยครับ จากที่เมื่อก่อนการออกแบบวงจรมันเป็นเหมือนงานศิลปะ ที่ต้องใช้เซนส์ใช้ความรู้สึก ไอเดียของแชนนอนเนี่ยแหละครับ ที่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีหลักการ มีคณิตศาสตร์มารองรับแบบเป๊ะ เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากเรียนจบจาก เอ็ม ไอ ที Shannon ก็ไปทำงานต่อที่ Bell Labs และที่นี่เองครับที่เขาได้สร้างผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นที่เรียกว่าเปลี่ยนโลกอีกครั้งเลย นั่นก็คือสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ ทฤษฎีสารสนเทศ ซึ่งมันปฏิวัติวงการสื่อสารไปแบบพลิกฝ่ามือเลยครับ ต้องจำปีนี้ไว้เลยครับ ปี หนึ่งเก้าสี่แปด ปีนี้คือปีประวัติศาสตร์เลย เพราะเป็นปีที่แชนนอนได้ตีพิมพ์บทความที่เปลี่ยนโลกของเขาออกมา ชื่อว่า A Mathematical Theory of Communication หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ทฤษฎีการสื่อสารเชิงคณิตศาสตร์นั่นเองครับ แล้วในบทความฉบับนี้ล่ะครับ ที่ทำให้คำว่า bit หรือ bit เนี่ยดังเป็นพลุแตกขึ้นมาคำว่า bit เนี่ยมันย่อมาจาก binary digit นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า bit เนี่ยมันก็เหมือนเป็นสกุลเงินพื้นฐาน เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของข้อมูลในโลกดิจิตอลเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพหรือเสียง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ สามารถแปลงให้กลายเป็นเจ้าบิตพวกนี้ได้ทั้งหมด ทีนี้หัวใจหลักๆ ของบทความนี้เนี่ยมันมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเลยก็คือบิตเนี่ยเป็นหน่วยสากลของข้อมูลทุกอย่าง ข้อที่ สอง คือแนวคิดเรื่อง entropy ของสารสนเทศ ฟังดูยากใช่ไหมครับ เอาเป็นว่ามันคือวิธีวัดความน่าแปลกใจในข้อความอะครับ อย่างเช่นถ้ามีคนพูดว่าพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออก อันนี้ไม่น่าแปลกใจเลย ข้อมูลใหม่แทบเป็นศูนย์ แต่ถ้าเป็นประโยคว่าผลบอลนัดชิงเมื่อคืนคือ โอ้โห อันนี้แหละครับข้อมูลสูงมาก เพราะเราคาดเดาไม่ได้ และข้อสุดท้ายที่พีคที่สุดเลยก็คือ เขาพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เราสามารถส่งข้อมูลได้แบบเป๊ะๆ ไม่มีผิดพลาดเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีสัญญาณรบกวนมากแค่ไหนก็ตาม แล้วเขาทำได้ยังไง เขามีแนวคิดที่แบบสวนกระแสมากๆในยุคนั้นเลยครับ แชนนอนบอกว่าถ้าอยากจะส่งข้อมูลให้ได้แบบสมบูรณ์แบบเนี่ยนะ เราต้องเลิกสนใจความหมายของมันซะ คือต้องแยกเนื้อหาออกจากวิธีการส่งให้ขาดจากกันเลย วิศวกรต้องไปสนเลยครับว่าข้อมูลที่ส่งมันคือบทกวีรักหวานซึ้งหรือสูตรทำอาหาร หน้าที่ของพวกเขามีอย่างเดียวเลย คือทำยังไงก็ได้ให้ลำดับของเลขหนึ่งกับศูนย์เนี่ยไปถึงปลายทางได้ถูกต้องครบถ้วนแค่นั้นพอ ความสามารถของแชนนอนเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเขายังเอาความรู้พวกนี้แหละ ไปประยุกต์ใช้กับเรื่องการเข้ารหัสลับด้วย ซึ่งงานของเขามีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันช่วยสร้างระบบสื่อสารที่ปลอดภัยสุดๆ ให้กับผู้นำฝ่ายสัมพันธมิตรในตอนนั้น อย่างประธานาธิบดีรูสเวลต์ของอเมริกา และก็วินสตันเชอร์ชิลของอังกฤษเลยทีเดียว เอาละครับ เราอาจจะคิดว่าแชนนอนเป็นอัจฉริยะที่วันๆเอาแต่คลุกอยู่กับทฤษฎี สมการยากๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ เขามีอีกมุมหนึ่งที่แบบ โอ้โห ทั้งขี้เล่น ทั้งอยากรู้อยากเห็น แล้วก็เป็นนักประดิษฐ์ตัวยงเลยล่ะครับ ดูสิครับว่าเขาทำอะไรบ้าง เขาสร้างหนูหุ่นยนต์ที่หาทางออกจากเขาวงกตได้เอง ซึ่งนี่มันคือ เอ ไอ ยุคแรก ๆ เลยนะ แล้วก็ยังเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ให้เล่นหมากรุกได้ด้วย ไม่พอนะครับ ยังมีทำเป็ดพ่นไฟอีก คือคิดได้ยังไง แล้วภาพที่คนใน Bell Labs เห็นจนชินตาก็คือแชนนอนขี่จักรยานล้อเดียวไปตามโถงทางเดิน แถมยังเล่นโยนของสลับมือหรือ juggling ไปด้วยอีกต่างหาก คือมันบ่งบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และรักสนุกขนาดไหน โอเค ฟังมาทั้งหมดแล้วอาจจะสงสัยว่า แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเกี่ยวกับชีวิตเราทุกวันนี้ยังไง เรามาเชื่อมโยงผลงานของเขาเข้ากับโลกปัจจุบันกันดีกว่าครับ ชีวิตของแชนนอนในช่วงหลังๆนะครับ เขาก็ได้กลับไปเป็นศาสตราจารย์ที่ เอ็ม ไอ ที ที่ที่เขาเคยสร้างผลงานชิ้นโบแดงเอาไว้ ได้รับรางวัลยกย่องมากมายเลยครับ ก่อนที่จะเกษียณอายุไปแบบเงียบๆ แม้ว่าตัวเขาจะจากไปในปี สองพันหนึ่ง แต่มรดกที่เขาทิ้งไว้ให้กับโลกเนี่ย โอ้โห มันยังอยู่กับเราทุกคนเลยครับ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ ทุกวันนี้ทุกครั้งที่เราส่งอีเมล เราสตรีมหนังดู หรือแม้แต่โทรศัพท์คุยกันผ่านเน็ต ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ก็เพราะ Shannon เนี่ยแหละครับ เขาคือคนที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เฮ้ย ข้อมูลดิจิตอลเนี่ยมันส่งผ่านสัญญาณรบกวนต่างๆ นานา แล้วไปถึงปลายทางได้แบบเป๊ะๆ ไม่มีเพี้ยนเลย Claude Shannon เนี่ยได้มอบบิตให้กับโลก ซึ่งมันกลายเป็นรากฐานของยุคดิจิตอลที่เราอยู่กันตอนนี้ เรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อนะครับว่า โอเค ในเมื่อโลกมันไม่เคยหยุดหมุน แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นหน่วยข้อมูลพื้นฐานชิ้นต่อไปที่จะมาปฏิวัติโลกในศตวรรษนี้ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่มรดกของแชนนอนทิ้งไว้ให้พวกเราได้ขบคิดกันต่อไป